ครับสวัสดีครับ ได้เวลาให้อาหารเด็กๆแล้ว ให้อาหารเด็กๆที่บ้านแล้วก็มาให้ของแม่น้อง เพราะว่าแม่น้องวันนี้เข้ากรุงเทพครับ ก็เลยได้มาทำหน้าที่แทนพ่ออนามัย มาให้อาหารเด็กๆก็มาให้ประจำครับเวลาที่ พ่อแม่น้องไปทำธุระที่อื่น ดู อาหารกันครับ เอาอาหารมาให้เด็กๆก่อน ขึ้นไปดูอาหารเด็กๆก่อนครับว่าข้างบนมีไหม เดี๋ยวใจเย็นเจน เดี๋ยว หิวแล้ว เด็กๆหิวแล้วดูอาหารก่อน ดูถั่ว สงสัยไม่มีข้าวโพดหมัก มีแค่ผิวถั่ว เอ้ย ผิวถั่ว อาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว ตัวเล็ก ตัวเล็กจำซน มาใหม่เพิ่นว่าให้โทษได้วะคนละ2จานบ่
กับอันนั้นอันนั้น มีคนละอันสุก เอาลงนี่บ่
ผสมใช่หันละ นะครับใจเย็นๆหน่อยเด็กๆ ใครเนี่ยใครทำเนี่ย ครับแพทแม่น้อง
ที่เราผสมเอาลงไปตักเอาตัวในตลาด
ผิวถั่วจังนะ
เอามาเสิร์ฟ
ใจเย็นครับหิวมาก
ผสมเสิร์ฟ
หิวแล้วหิวแล้ว
จะชั่วโมง
เฮ้ย ทำไรเข้าไปเลย
พังหมดแล้วพังหมดแล้ว
เข้าไปเลยเข้าไปเลย หิวครับหิวแล้วหิวแล้ว พอแล้วมั้งผิวตัวนะ พอแล้ว
นั่นเดี๋ยว เดี๋ยวน้อยแล้ว โอ้มาแล้ว เอามาให้มันวิทย์ ไม่ได้ไม่จ่ายข้างอื่นได้จ่ายห้องยังแห้ง
เธอนั่นน่ะ
อีตัวเข้ามา
นั่นแล้ว
ชนคน เยอะแห้งมึง
ไปหา ที่ตักก่อน
เดี๋ยวลุกนะ
หิวมากหิวมาก
ดูเดี๋ยวบ้าง
ครับความหิวครับมันก็จะวุ่นๆอย่างนี้แหละ ไปหาที่ตักก่อน ไม่มีที่ตัก หิวมากครับหิวมาก ไม่มีที่ตัก เดี๋ยวว่างๆไม่แน่ครับพรุ่งนี้อาจจะมาเอา พวกหญ้านี้ออกไปปลูกนะครับ หญ้าในเปีย ปลูกไว้ให้แพะ ต้องมีเครื่องสับครับยังไม่มีเครื่องสับ ก็ต้องใช้มีดสับก่อน
รู้นี้
<laughs>
รู้น้อยๆนี้
ครับเอามากินเอาข้าวเลยตัวนั้นนะ
เดี๋ยว
ตัวที่มันออกมา
เอาแล้วเอาแล้ว เยอะก็เยอะนี่ มันสู้แล้วมันเฮน่ะ
<laughs>
เอาโหมันฆ่าโค
จระเข้ โตเป็นหนุ่มแล้ว
เอาไปให้มันนะ พี่นะ โอ้เอ็นเฮลเฮลลืนอุปะตาย
<laughs> หิวมากนี่อ่ะ กินกินกิน เอามา
สองตัว เอาเสื้ออีกแบบตัวนี้
นั่นเดี๋ยว
ไม่อิ่มได้ใช่ไหม
ขอก่อน
ฉะนั้นเอาชมมันเทคือมันมานะเมมัน
ผสม ตัวเล็ก เอากินในหม้อเลยตัวเล็ก
มันหลักลงมากินหญ้าบ่
<laughs> ตัวเล็ก
จะอาบน้ำเขาดิ
โดนอุ้มแล้ว หนูโดนอุ้มแล้วหนูโดนอุ้มแล้ว <laughs> ที่เข้า ผสมอันนั้นก่อนผิวถั่วก่อนเอ้ยผสมอันนั้นข้าวโพดหมัก
เทลงนี้เนาะเอาอื่นมา แล้วเอาอันที่ทั่วมาเทลงผสม
อะไรอย่าตีกัน
โอ้ตัวนั้นเดียวฉะนั้น สองตัวคนนี้
อร่อยไหม ล็อกโคอร่อยไหม
เอาตักซะ ที่นั่นก็พออยู่ ตัวดีนั่น ก็คือส่งกระเบะนี่
เป็นไร
ที่ เขาก็อีกบาง
อร่อยไหมล็อกโค โคอร่อยบอแซ่บบอล็อกโคแซ่บบอ ให้มัน โดดเลยอึ๊บ อาจารย์นะ จานได้สะ ตักให้เพื่อนนี่นี่ ครับเดี๋ยวดิคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้อาหารเด็กๆก่อน วุ่นวายครับมันเยอะ ครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ